บีน้ำทิพย์เจอทัวร์ลงอีกยกหลังโพสต์ภาพนี้รู้นะว่าแอบแซะใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางแบบสาวสุดแซ่บในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสาวบีน้ำทิพย์ซึ่งตอนนี้หัวใจของเธอนั้นยังโสดสนิทไร้เงาหนุ่มคนไหนมาดูแล และหากใครที่ได้ติดตามสาวบีใน IG นั้นจะเห็นว่าสาวคนนี้มักจะอวดหุ่นแซ่บเซ็กซี่ให้ชมอยู่บ่อยๆ ทั้งชุดว่ายน้ำวันพีซและทูพีซและล่าสุดใน IG Story ของบีน้ำทิพย์เธอได้โพสต์ข่าวของลุงพล พร้อมข้อความแคปชั่นว่าจากคนร้ายกลายเป็นเซเลบอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นจริงๆ และสตอรี่ที่เป็นภาพของสุนัขและแมว พร้อมแคปชั่นว่าละครไทยตัวร้ายท้องงานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายๆ คน ถึงกับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับโพสต์นี้ของสาวบีว่าเธอนั้นแอบแซะใครหรือเปล่า